สวัสดีครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะมา รีวิวนะครับชุดแขวน ไลเล่นะครับแปดนิ้วนะครับรุ่น ซี อี แปดสามสี่ อีกรอบหนึ่งนะครับก็มีหลายท่านนะครับสอบถามมาว่าชุดแขวนตัวนี้มันจะรับน้ำหนักได้เยอะไหมนะครับ ก็หลายท่านก็กลัวมันเอ่อมันจะหักไหม นะครับ ตัวชุดแขวนตัวนี้นะครับ ในการรับน้ำหนักของมันนะครับ น้ำหนักจะมาลงที่ชุดแขวนตัวนี้ทั้งหมดนะครับน้ำหนักจะไม่ มายุ่งกับตัวตู้แรเล่ของเรานะครับ เพราะว่าตัวแรเล่ของเราตัวนี้นะครับ เอ่อจะยึดไว้กับตัวชุดแขวนนะครับคือน้ำหนักจะลงไปแค่ชุดแขวนอย่างเดียวนะครับ เวลาน้ำหนักที่แขวนรวมกันในหลายตัวเนี่ยมันจะไม่ ไม่มีน้ำหนักนะครับไปดึง ตัวไม้ไม้อัดนะครับของตัวลำโพงครับ ตัวนี้นะครับ เรื่องรับน้ำหนักรับน้ำหนักได้สบายแน่นอนนะครับ ความแข็งแรงนะครับเป็นเหล็กนะครับสองเส้นนะครับนี่นะครับยึดกัน แขวนนะครับ น้ำหนักจะลงที่ชุดแขวนทั้งหมดเลยนะครับ น้ำหนักตู้จะไม่มาลงที่ตู้นะครับผมจะลงที่ชุดแขวนทั้งหมดนะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ นี่นะครับ จะไม่เหมือนกับตู้ที่ เซาะร่องนะครับแล้วนำแผ่น เหล็กชุดแขวนนะครับมาประกบเข้านะครับยิงน็อต นะครับจะไม่เหมือนกันครับชุดนี้แข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับผม นี่นะครับ นี่เป็น ตู้แรลลี่แปดนิ้วนะครับ ของ เอส ซี Design เองนะครับก็จะเป็นแปดนิ้วสองดอก แหลมหนึ่งดอกนะครับปากแรลลี่นะครับผม ก็วันนี้ขอรีวิวเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม